ครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะแสดงนะครับวิธีการหา อัตรา การไหลนะครับของฝายเบื้องต้นนะครับ
สำหรับในการเลือกไซต์งานนะครับในการก่อสร้างฝายนะครับเราจะเลือก
2.50 เมตรเอาขึ้นไปเลย
ไซต์งานนะครับในหุบเขานะครับตอนนี้เรากำลังจะหาความยาวของสันฝายกันนะครับโดยกำหนดที่ความสูงนะครับ
2.50 เมตรเลย
2.5 เมตรนะครับเราดูว่า
ฝายสูงประมาณ2.50 เมตรดูได้ครับประมาณไหน
ความสูงตรงนี้นะครับถ้าเราปิดลำน้ำนะครับ
2.50 เมตร
ความยาวของสันฝายนะครับจะประมาณเท่าไหร่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปคำนวณอัตราการระบายนะครับของฝาย
ประมาณนี้ ประมาณนี้
โดยเรากำหนดนะครับให้ความสูงของน้ำนะครับที่ผ่านฝายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังวัดนะครับตรงนี้จะได้ความยาวอยู่ประมาณ12เมตร ทีนี้นะครับ
อะไร
เราก็ไปคำนวณนะครับ
12 เมตร 5
สูตรในการคำนวณ อัตราการระบายของฝายนะครับก็คือ Q เท่ากับ C
เนี่ยครับนี่
นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ L ก็คือความยาวของฝาย
เนี่ยพอเราเสร็จมันก็
คูณด้วย H นะครับก็คือน้ำที่สูงจากสันฝายนะครับ
น้ำมันก็ล้นมาแล้วเราก็เก็บน้ำอยู่
ตรงนี้นะครับเรากำหนดให้สูง1 เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับว่า
แล้วเรา ลอดท่อ แล้วก็ไปส่งที่ล่างแล้วก็ ลำเลียงไปส่งด้านล่างได้
น้ำเนี่ยจะสูงสักเท่าไหร่ ตัวนี้เรากดเครื่องเลขหน้างานนะ
อะไรนะ
ครับ
C L H Q เท่ากับ C L H
ต รงนี้นะครับ Q เท่ากับ CL H ยกกำลัง3ส่วน2นะครับ
1.84
C 1.84 ความยาวฝาย 12 นะครับ
12 H 1 ใช่ไหม 12
น้ำสูง 1 เมตรนะครับออกมาที่ 22.08 นะครับ
เท่าไหร่นะ 22.08
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในการระบาย
โอเค
ต้องไม่เกินนี้พี่
ได้ Q max
ครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์